สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะจ้า จะพามาเบิ่งวิธีการจัดการกับขี้หมูเนาะจ้าว่ามีวิธีการจัดการจั่งใด สำหรับฟาร์มหมูในเกาหลีเนาะจ้าก็จะให้ความสำคัญกับการจัดการกับขี้เป็น เป็นเรื่องที่สำคัญมากมากเลยเนาะจ้า ทุกฟาร์มก็จะมีลักษณะการจัดการคล้ายคล้ายกัน อ่า ตรงส่วนนี้เนาะจ้าที่ให้เบิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นบ่อขี้เนาะจ้า บ่อน้ำขี้น้ำเยี่ยวเนาะ อันนี้คือบ่อที่มีการปั่นมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ก็จะมี อ่า สีเขียวเขียวตรงนี้ก็คือบ่อขี้เนาะจ้า จากตรงนี้ทั้งหมดเนาะจ้า อ่า จากตรงนี้ทั้งหมดเลยก็คือเป็นบริเวณบ่อขี้หมูทั้งหมดเลยเนาะจ้า แต่ว่าในส่วนของถังใหญ่ใหญ่สีเขียวเขียวนั่นเนาะจ้า ก็จะเป็นเครื่องปั่นขี้เนาะจ้า อ่า ก็จะเป็นเครื่องปั่นขี้เครื่องใหญ่ใหญ่ตรงนี้เนาะ ปั่นออกมาแล้วก็เป็นจั่งใดเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเนาะจ้าว่ามีวิธีการเฮ็ดจั่งใดแหน่ สำหรับการใช้งานเครื่องปั่นขี้หมูตรงนี้เนาะจ้า ใช้งานง่ายมากมากเลย เนื่องจากว่าเครื่องตรงนี้อัตโนมัติมาเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของเราก็คือเอาขี้เข้าไปในเครื่องเนาะ วิธีการก็เราก็ขับรถตักขี้มาแล้วก็เอามาเทใส่ในกระบุงนี่เนาะ อ่า เทใส่เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มเนาะจ้า อ่า ก็จะเอามา มาหลายปานใดก็ได้เนาะขี้เนาะ ขี้มีเท่าใดก็ตักมาใส่นี่ให้มันเต็มเนาะจ้า ตักใส่ให้มันเต็มบ่เต็มก็ได้บ่เป็นหยัง ขออภัยในภาพที่มันแบบบ่ได้สวยเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าก็ขี้หมูเนาะ อ่า อ่า กดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า กดปุ่มเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็จะสั่งการแบบนี้แหละ อ่า ก็จะขี้ก็จะเข้าไปเทอยู่ข้างในถังใหญ่ใหญ่นี่เนาะจ้า อ่า เครื่องตรงนี้นี่ดีมากมากเลยเนาะจ้า เพราะว่าขี้ที่เหม็นเหม็นมีกลิ่นแบบเนี้ย เวลาเราเอาเข้าไปในเครื่องแล้ว เครื่องก็จะ จะทำการปั่น ปั่น ปั่น สำหรับวิธีการใช้เครื่องก็ตามที่เห็นนี่เนาะจ้า ผู้ใดคิดยากว่าสิใช้บ่เป็นก็เบิ่งไว้เนาะจ้า ง่ายง่ายเพราะว่าทุกอย่างมันอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว อ่า หน้าที่ของเราก็คือเอาขี้ใส่แล้วก็แปขี้ออกเนาะจ้า อันนี้ก็ อันนี้ก็คือขี้ที่เราเอาเข้าไปปั่นในถังเมื่อกี้เนาะ ปั่นเมื่อกี้เนาะจ้า ใช้เวลาในการปั่นมื้อสองมื้อประมาณนี้แหละ เราก็ปล่อยออกมา ปล่อยออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็สำหรับขี้ที่ปล่อยออกมาแล้วจะมีวิธีการจัดการต่อจั่งใดเนาะจ้า อ่า ตรงนี้จะมีรถเนาะจ้า จะมีรถมารับออกไปเนาะ ก็จะมีรถจกคันหนึ่งของเรานี่เนาะ จอดอยู่นี่เนาะ ก็จะมีรถ รถพ่วงคันใหญ่ใหญ่คันหนึ่งเนาะจ้า ก็จะมาตักเอา ตักเอาอาจจะไปเฮ็ดปุ๋ยหรือเอาไปเฮ็ดอิหยัง อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะจ้า เพราะว่าก็บ่เคยถามเพิ่นจักเทื่อ อ่า แต่ตรงนี้ก็คือเอาเป็นฝุ่นได้เลยเนาะ แล้วสำหรับส่วนที่เป็นน้ำขี้เนาะจ้า ก็จะสามารถเอาน้ำขี้ดูดไปปล่อยนำทุ่งไร่ทุ่งนาได้เลยเนาะจ้า ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการจัดการกับขี้ของเรา มาจ้า ทีนี้จะพามาเบิ่งต่อก็คือเครื่องปั่นหมูเนาะ สำหรับหมูที่ตายแล้วเนาะจ้า จะมีวิธีการจัดการกับหมูที่ตายจั่งใดเนาะ เราก็จะพามาเบิ่งก็คือเครื่องตัวนี้เนาะจ้า เครื่องตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องปั่นหมูเนาะ ตัวหมูตัวใดที่ตายแล้วเราก็จะเอาใส่ในนี้เนาะ เครื่องนี้เนาะจ้า ขั้นตอนการทำงานของเครื่องนี้ก็คือ เอ่อ น้ำหนักหมูที่ตายรวมกันบ่เกินห้าร้อยกิโลเนาะจ้ะ สามารถเอาเข้าในเครื่องนี้ได้เลย แล้วก็ อ่า ระยะเวลาในการทำงานก็คือ สี่ถึงแปด ชั่วโมง เครื่องนี้จะทำงานบดละเอียดเลยเนาะจ้ะ อ่า วิธีการก็ง่ายง่ายเนาะจ้ะ หมูตัวใดที่ตายแล้ว เราก็จะมีวิธีการก็คือเอาหมูใส่เข้าไปในเครื่องแบบนี้ ก็จะมีน้ำหนักบอกเนาะว่า เครื่องก็จะมีน้ำหนักบอกว่าจักกิโลแล้วเนาะจ้ะ อ่า วิธีการของเราก็คือเอาหมูตัวใดที่ตายแล้วนี่แหละ เอาไปใส่ในเครื่องไว้ได้เลยเนาะจ้ะ ใส่ในเครื่องแบบนี้ตามที่เห็นในรูปเลยเนาะจ้ะ สำหรับวิธีการเฮ็ดแบบนี้ข้อดีก็คือว่า อ่า หนึ่งล่ะจะเฮ็ดให้บ่มีกลิ่นเหม็นเนาะ จะบ่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็ อ่า หมูที่ตายแล้ว มันจะบดขยี้ออกมาจะเป็นซากเป็นอิหยังไปเลยเนาะจ้ะ ก็สามารถเอาไปรวมนำขี้เป็นที่เป็นฝุ่นได้เลยเนาะ อ่า หลังจากที่เอาหมูเข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ อ่า ยังบ่เสร็จเนาะจ้ะ ต่อมาเนาะจ้ะ เราก็จะเอาขี้เลื่อยเนาะ ขี้เลื่อยตรงนี้เนาะ ภาษาเกาหลีก็จะเรียกว่าทบป๊อบเนาะจ้ะ อ่า ก็จะเอาทบป๊อบตรงนี้เนาะ เอาเข้าไปในเครื่องเนาะจ้ะ ก็จะเอาเข้าไปในเครื่อง อ่า เนื่องจากว่าทุกครั้งเนาะจ้ะที่เราเฮ็ดเนาะ ทุกครั้งที่เราใช้เครื่องตรงนี้ เอาหมูที่ตายนี่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งอย่าลืมผสมกับขี้เลื่อย วิธีการใช้เครื่องก็ง่ายง่ายเนาะจ้ะ ตามที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลย ขี้เลื่อยของเรามาเป็นถุงแบบนี้แล้วสะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะจ้ะ ก็เทลงไปในเครื่องเลย เครื่องตรงนี้จะดีมากมากเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าอย่าง อย่างที่ว่าล่ะจ้ะ หมูที่ตายมันก็จะมีกลิ่นเนาะโดยปกติ แต่ว่าถ้าเรามีเครื่องตรงนี้ อ่า มันก็จะบ่ บ่มีกลิ่นเนาะจ้ะ บ่มีกลิ่นเลย เพราะว่าเครื่องเขาได้ทำงานไปเรียบร้อยแล้ว มันเป็นแบบใด เครื่องทำงานออกมาแล้วเป็นแบบใด ติดตามต่อไปจนจบเนาะจ้ะ ติดตามต่อไปจนจบ อ่า จากที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะ จากที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ มื้ออื่นเนาะจ้ะถึงจะมาเปิดเครื่องอีกทีหนึ่งเนาะ มื้ออื่นถึงจะมาเปิดเครื่องให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นจั่งใด อ่า ติดตามต่อไปเนาะจ้ะ ติดตามไปจนจบเนาะ จากที่ใส่ขี้เลื่อยเรียบร้อยแล้ว เอาหมูใส่เรียบร้อยแล้ว น้ำหนักบ่เกินห้าร้อยกิโลเนาะจ้ะ อ่า ทีนี้ก็จะทำการปิดเครื่องแล้ว ปิดเครื่องตามที่เห็นในภาพ ซึ่งการปิดเครื่องมีขั้นตอนมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าเราต้องปิดแบบดีๆเลย เพราะว่าเครื่องจะใช้เวลาในการปั่น สี่ถึงแปด ชั่วโมงเนาะจ้ะ ก็ค่อนข้างโดน หมูก็จะปั่นอยู่ในนั้นเนาะจ้ะ ปั่นเรื่อยๆเลย อืม แล้วก็มื้อต่อมาก็จะทำการเปิดเบิ่งเนาะจ้ะ อ่า มื้อต่อมาก็จะทำการเปิดเบิ่งว่าข้างในเป็นจั่งใด ใส่หมูเข้าไปแล้ว ใส่ขี้เลื่อยเข้าไปแล้ว อ่า ออกมาจะเป็นแบบใดเนาะจ้ะ คิดสภาพเนาะ หมูหลายๆตัวเนาะจ้ะ มื้อที่เราเอาใส่เมื่อกี้นี่ หมูหลายๆ อ่า ต่อมาเราจะมาเปิดออกแล้ว เป็นหยังเราคือต้องใส่ขี้เลื่อยเข้าไปเนาะ ถ้าเราบ่เอาขี้เลื่อยเข้าไป คิดสภาพว่าหมูเพียวๆเนาะจ้ะ คิดสภาพว่าหมูล้วนๆ ไม่มีขี้เลื่อย มันจะเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้เราก็ต้องผสมขี้เลื่อยทุกครั้งเนาะ นี่คือสาเหตุแหละว่าเป็นหยังเราคือต้องใส่ขี้เลื่อย เครื่องอันนี้ก็จะทำความร้อนหมุนปั่น ปั่นทำความร้อนเนาะจ้ะ อ่า ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีกระดูกหมูแหน่จักหน่อย อ่า บ่มีกลิ่นเนาะจ้ะ ตรงนี้เนาะ บ่มีกลิ่น จะบ่มีกลิ่นเหม็นบ่ หลายๆคนสิถามว่าเหม็นบ่ คาวบ่ บ่มีกลิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่าเครื่องมันทำความร้อน เราสังเกตจากควันที่มันออกมาเนาะจ้ะนี่ ร้อนมากๆเลยเนาะจ้ะนี่ อ่า ก็ต้องเอาออกให้หมดเลยเนาะจ้ะ เอาออกให้หมดเครื่อง เพราะว่ารอบหน้าเราก็ต้องเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปอีกคือเก่า ก็จะเฮ็ดแบบนี้ อันนี้สำหรับการจัดการกับพวกหมูที่ตาย เครื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ดีมากๆเลยเนาะ ราคาก็สิค่อนข้างสูงมากๆ ใช้ไฟก็สิใช้เปลืองมากๆคือกันเนาะจ้ะ อืม ถ้าแม่นบ้านเรานี่สิมีบ่น้อ บ้านเรานี่ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แหน่เด้อจ้ะ หลังจากที่เอาออกจากเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สามารถเอาไปรวมกับขี้ที่เป็นฝุ่นตรงนี้ได้เลยเนาะจ้ะ แล้วก็เอาไปรวมกันผสมกันเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ย ไปโรยนำไร่นา ไปโรยนำ เอ่อ หม้องใดที่ต้องการปลูกผัก เพิ่นก็จะมาตักเอา แล้วก็เอาไปเทเฮ็ดเป็นปุ๋ยใส่ไร่นาบำรุง บำรุงหน้าดินของเขาเจ้าเนาะ แถวนี้เขาเจ้าใช้หลายเนาะจ้ะ แถวแถวนี้ แล้วก็ในส่วนของน้ำเงี้ยวเนาะจ้ะ อยู่ฟาร์มของเราก็จะมีรถดูด คือรถดูดส้วมบ้านเรานี่เนาะจ้ะ ก็จะมาดูดเอาน้ำเงี้ยวแล้วก็ไปเทนำไร่นา เพื่อบำรุงหน้าดิน ช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะ ช่วงหน้าหนาวเขาเจ้าจะบำรุงหน้าดิน เขาเจ้าก็จะเอารถดูดเยี่ยวไปดูดไปแล้วก็ไปเทเนาะจ้ะ เต็มเลยเนาะจ้ะ แถวนี้เขาเจ้าก็จะบำรุงหน้าดินค่อนข้าง ค่อนข้างหลายเลยเนาะจ้ะ อ่า เกือบทุก เกือบทุกนาเนาะจ้ะ ก็จะบำรุงหน้าดิน เพราะว่าเขาเจ้าให้ความสำคัญกับการเกษตรของเขาเจ้า สำหรับผู้ใดที่กำลังเลี้ยงหมูอยู่ตอนนี้นะจ้า แล้วก็คิดยากว่าถ้าเลี้ยงหมูแล้วจะวิ มีวิธีการจัดการกับขี้แบบใดเนาะจ้า ก็สามารถเบิ่งคลิปนี้ได้เนาะ นำวิธีนี้ไปใช้เบิ่งเนาะจ้า อ่า ถ้าอยู่บ้านเรามีเครื่องแบบนี้ก็ลองเอาไปใช้เบิ่งเนาะ มันดีอีหลีเนาะจ้า ของดีจึงบอกต่อเนาะ สำหรับคลิปนี้นะจ้า ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะจ้า กับทุกคนที่มาเบิ่งเนาะ อ่า ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้ดีๆเนาะจ้า ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะจ้า จั่งใดผู้ใดที่มักที่ชื่นชอบเนาะจ้า ก็ฝากกดไลก์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า สำหรับหลายๆคนที่ถามมาว่าอันนั้นเฮ็ดจั่งใด อันนี้เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวจะค่อยทยอยเฮ็ดคลิปตอบเนาะจ้า